วาดเล่นซะเลยดีกว่าขีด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 เขียนเขียนเขียน
ภาพที่ชินโนสุเกะวาดเล่นหลุดออกมาต่อสู้ กอบกู้โลก
นี่ครับท่านผู้กล้าใช้สีเทียนนี้วาดรูปเล่นเลย
โอ้โห
นี่คือ
ถุงเท้าพ่อผมเอง
แหวะ
แผนการน่าสะพรึงกลัวของอาณาจักรลอยฟ้าราคุกาคิงดอม
ต้องหยุดเจ้ากรมพิทักษ์เดี๋ยวนี้
ต้องควบคุมให้พวกเด็กๆเอาแต่วาดรูปเล่น ด้วยแผนขีดขีดเขียนเขียนนี้
ผู้ที่จะยับยั้งแผนการนี้ได้คือผู้กล้าชินโนสุเกะกับเหล่าภาพวาดที่เกิดขึ้นจากสีเทียนมหัศจรรย์
ผมมีชื่อว่าบริฟ
เฮ้ยกลิ่นไม่ได้สัก2 วัน
แล้วทำไมไม่วาดผมให้เป็นของใหม่เล่า
ฮีโร่ที่มาช่วยไง จะรอดแล้ว
พี่นานาโกะครับ
ชินจังพี่รักเธอ
เงย
สี่หน่อนี้นะผู้กล้า
ถ้าขาดภาพวาดของพวกเด็กๆอาณาจักรนี้จะล่มสลาย
ต้องช่วยเอาไว้ให้ได้
พวกเราขอสู้ด้วยคน
ชินโนสุเกะ
ส่งสีเทียนนั่นมาซะ
อย่านะครับคุณหมูดุกดิก
ขอบใจที่ดูแลกันนะ
สิ่งที่กำเนิดจากสีเทียนมหัศจรรย์ ถ้าเปียกน้ำจะละลายหายไปจนหมด อย่าทำแบบนั้นคุณนานาโกะชินจังพี่รักเธอ
ผมไม่อยากเห็นใครต้องมาพรากจากไปอีกแล้วชินจังเดอะมูฟวี่ผจญภัยแดนวาดเขียนกับว่าที่สี่ฮีโร่สุดเพี้ยน